ใส่ผักสลัดเยอะๆ ทีนี้เอาอกไก่มา ก่อนอื่นต้องทำให้สุก งานนี้ฉันจะใช้กระแสไฟฟ้า ฉันแนะนำให้ทุกคนขยับออกไปจะได้ไม่รับบาดเจ็บ เสียบสายไฟเข้าเต้าเสียบ เปิดสวิตช์แล้วก็ล่อไฟมา
Oh no!
มันได้ผล ดูสิทุกคน มาตรวจสอบกัน มันได้ผลจริงๆ
Oh my.
ทีนี้เหลือแค่ต้องหั่น ขวานสามารถหั่นทุกอย่างได้ขาด สุดยอด เอาไก่ไปใส่กับผักสลัด และทีนี้เราต้องการไข่อีกาไปให้พ้น นกน่าสงสาร ฮ่าฮ่าดีจังมีคนตกใจ ใส่ไข่ในสลัด พวกมันมีขนาดเล็กมาก เราต้องการขนมปังกรอบจากขนมปังเก่าๆ ใส่ลงไปเลย เอาเห็ดรูปหัวกะโหลกมา